สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีโดยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ตุล
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมจนถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตุลบ้างในเดือนเมษายนนี้ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
อืม ค่ะ มาเลย มาเลย น้องตาช่าง
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
น้องตาช่างเนี่ยนะ เราจะบอกว่าจริงๆอะนะ เดือนนี้เป็นเดือนคู่ เป็นเดือนที่แบบว่าจังหวะหลายๆสิ่งมันเหมือนมีอะไรเล็งเข้ามาปะทะตัว คือหลายอย่างมาก โดยเฉพาะพระฤหัสบดีที่เป็นราชาโชค คือเล็งสปอตไลท์มาถึงหน้าบ้านเลยแหละ คือต้องบอกเลยว่ามีสิ่งดีๆรออยู่มากเลย
อ่า
แต่คุณเองอ่ะจะรับ
อืม อืม
หรือจะรู้สึกว่างงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราอาจจะรู้โอ้อะไรอย่างงี้รู้สึกว่าสว่างเหลือเกินอะไรอย่างงี้เราก็ต้องดูอีกทีว่ายังไงนะ
ไม่คุ้นไม่คุ้น
ตัวคุณเป็นเดอะมูนค่ะ
โอเคค่ะ
รู้สึกว่างงงงวยงวยหรืออะไรต่างๆนานาอยู่ตอนนี้เหมือนกับว่างงกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่
ค่ะ
อาจจะเป็นโอกาสดีๆหรืออะไรต่างๆนานาที่ผู้ใหญ่อะหยิบยื่นมาให้ด้วย แล้วก็มากับ8ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
คือต้องบอกว่าจังหวะหน้าที่การงานความรับผิดชอบหรืออะไรต่างๆ รู้สึกว่าดีขึ้นนะ ดีขึ้นกว่าปีก่อนๆ
อืม
การโยกการย้ายการปรับหรือการทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ในช่วงเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าพัฒนาแล้วก็ก้าวกระโดดมากขึ้น แต่คุณไม่ชินน่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าโอ๊ยภาระหน้าที่ที่ได้มาใหม่หรือการโยกย้ายหรืออะไรต่างๆ รู้สึกว่ามันยากอ่ะ ฉันจะทำได้ไหม
อืม
จะไหวไหม แล้วพระฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็รักเป็นพิเศษก็ให้ทำรู้สึกว่าจะเยอะจะแยะด้วยคุณก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยมันหนักมันเหนื่อยเหลือเกินเดือนนี้รู้สึกว่ามารุมมาตุ้มเต็มไปหมดเลยรู้สึกถึงความแบบเขาเรียกว่ามึนงงขึ้นมานิดนึงแล้วงั้นเรามาดูการงานเลยยังไม่ชินเท่าไหร่กับแสงสว่าง
ยังไม่ชินยังไม่ชิน ค่ะ
การงานเป็นอย่างไรคะ
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การงานเป็นอย่างไรการงานเป็น9ดาบค่ะ
โอเคค่ะ
ถึงขนาดเก็บไปฝันเลยตอนนี้คืองานแบบเยอะมากบนโต๊ะเนี่ยถึงขนาดเก็บเอาไปคิดแหมกลับบ้านก็ไปคิดเรื่องงานต่อเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มากับเดอะฟูด้วยคือจังหวะมันกับว่าถามว่าดีขึ้นไหมงานอย่างที่บอกว่าดีขึ้นมากนะจากปีก่อนๆเนี่ยคือหน้าที่ตำแหน่งภาระหรืออะไรคือมันเหมือนกับตัวเรามีการแบบเจริญก้าวหน้ามากขึ้นในเรื่องการงานเดอะฟูออกมาเจริญก้าวหน้าแต่เราคิดมากเหมือนไม่ชินน่ะเหมือนกับอยู่กับที่สว่างจ้าๆรู้สึกว่าตาเนี่ยมันรับแสงอะไรได้ยังไม่ค่อยดีพอเพราะอยู่กับที่ที่แบบว่าแสงมืดๆมานานรู้สึกว่าตอนวันเนี้ยเรายังไม่คุ้นชินกับสถานที่กับอะไรที่เราอยู่เราต้องปรับตัวเราต้องมีการพัฒนาหรือต้องเรียนรู้อะไรอีกสักระยะหนึ่งคุณอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งรู้สึกว่าอุ๊ยทำไม่ได้หรอกแล้วก็ร้อนรนแล้วก็แบบคือไม่สู้ต่ออย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเป็นในกรณีแบบนั้นคุณต้องพยายามแบบทำไปก่อนพัฒนาไปก่อนเรียนรู้ไปก่อนโดยเฉพาะกับเพื่อน
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อ่า อืม อืม อ่า
เพื่อนก็คือสหัชชะที่เป็นดาวพฤหัสบดีนั่นแหละคุณต้องพยายามที่จะเรียนรู้กับสังคมที่คุณอยู่ก่อนว่าวันนี้คนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงแล้วค่อยๆว่ากันนะอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจในช่วงเวลานี้นะคะมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินคุณเป็น1ไม้เท้าค่ะ
เออเออ
ก็มีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่นะโอ้แล้วก็มากับ7ดาบด้วยคือ7ออกมาเนี่ยบ่งบอกเลยว่าใครที่เรื่องขอเครดิตเลยแหละก็เป็นในเรื่องของเครดิตเป็นในเรื่องของการทำอะไรระยะยาวหรืออะไรต่างๆนั้นนะเหมือนมันมีเข้ามาให้เรารู้สึกว่าต้องมีการส่งเอกสารทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือคนที่คิดจะซื้อบ้านซื้อรถหรือจะซื้ออะไรของใหญ่ๆที่ต้องติดต่อกับหน่วยงานเช่นธนาคารหรืออะไรต่างๆนานาคือตอนนี้เดือนนี้ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ โอเคค่ะ อืม ค่ะ
คือมีในเรื่องของปัตตานีก็คือคู่สัญญาเกิดขึ้นมีในเรื่องของการตกลงการเจรจาการทำสัญญาหรือการทำอะไรที่มันเกี่ยวกับสินเชื่อเงื่อนไขหรือการปรับโครงสร้างหนี้หรือการทำอะไรที่รู้สึกว่าแก้ปัญหาในเรื่องการเงินได้แล้วทำให้การเงินการทองของเราเดินไปข้างหน้า
อ่า มีการคุยมีการเจรจาแล้วสำเร็จ
ใช่คือการเงินรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เราแบบเหมือนมีการพูดคุยแล้วมันสำเร็จแล้วมีการต่อยอดมีการเซ็นสัญญาแล้วทำให้ตัวคุณก็แก้ปัญหาไปได้ด้วยการเงินไม่ได้ติดขัดเลยรู้สึกว่ามันดีขึ้นซะด้วยซ้ำมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ อ่า ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ความรักคุณเป็นราชาเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
คือตอนนี้ความรักดูเหมือนว่าอยู่ขั้นสูงสุดเลยนะคือรู้สึกว่าเฮ้ยมฤตยูออกปุ๊บสว่างเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมากับ1เหรียญด้วยคนโสดมีเฮแน่นอนเฮเลยได้ไหมคะเฮเลยก็ได้เลยเดือนนี้จะเฮจะเทจะอะไรก็แล้วแต่เลย
ค่ะ ไม่เทแล้วมั้ง
มาไม่โดนเทแน่นอนแต่จะไปเทเขาค่ะคุณน้อย
จะไปเทคนอื่น
คือเราต้องบอกอย่างนี้ว่าดาวราหูที่เล็งลัคนาเนี่ยเขาอยู่กับดาวพฤหัสดาวอาทิตย์ดาวคือตอนนี้เพื่อนเยอะมากเลยที่เล็งมาทำให้อะไรคุณเองมีเสน่ห์มากแล้วดาวประจำตัวคุณไปเป็นเกษตรในเรือนมรณะด้วยทำให้คุณมีเสน่ห์กับทุกคนที่พบเห็นหรืออะไรต่างๆคือตอนนี้ตัวเลือกเยอะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ น่ะ
ทำให้คุณรู้สึกว่าอาจจะต้องมีคนเสียใจนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรู้สึกว่าจะต้องเสียใจเพราะฉันนะ ก็เลือกได้อะเธอ มันหวั่นไส้เหลือเกินคือตอนนี้ต้องบอกว่าความรักคือคะแนนขึ้นมากเลยนะคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะมากไม่ใช่ตอนนี้จัดว่าสวยจัดว่าหล่อเลยแหละแล้วสำหรับคนมีคู่นะคะอาจารย์ก็ระวังหน่อยละกันเพราะว่าความรักไพ่ออกมาดีมากเลยคนมีคู่อ่ะคู่ก็ดีนะแต่เราเนี่ยแหละนะเราอาจจะนอกลู่นอกทางแต่จุๆนะพฤหัสมาจากเรือนอริพฤหัสมาจากเรือนอริแล้วมะเร็งลัคนาถ้าคุณทำผิดศีลธรรม
<laughs> สวยจัดเลยช่วงนี้ อือฮึ ค่ะ อ่า
พฤหัสทำโทษดับไฟสปอตไลท์พับเลยทำให้ชีวิตคุณรู้สึกว่าจะหงอยเหงาเศร้าแล้วก็จะมีเรื่องเสียๆตามมาด้วย
อ่า คือดาวแต่ละดวงเขาก็จะมีพลังงานที่ไปในเรื่องไหนคือถ้าเกิดเรา
ทำโทษด้วย
go with the flow ไปในแบบที่เขาเป็นแบบนั้นคือเราก็จะได้เต็มที่
ใช่นะคะมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
บทสรุปคุณเป็น9เหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
คือยังไงอ่ะจังหวะจากนี้ไปเงินดีขึ้นแน่นอนที่เราเคยบอกไว้ตุลปีนี้เป็นปีที่การเงินคุณจะขยับดีขึ้นจริงๆนะแล้วก็มากับ
ค่ะ ค่ะ
The Hangman ด้วย
ค่
แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยอาจจะแบบเขาเรียกว่าคนที่ไม่คุ้นชินกับบางสถานการณ์อย่างเช่นที่เราบอกไงว่าพฤหัสเล็งเนี่ยเป็นสปอตไลท์ขยับขยายทำให้ตัวคุณมีความดีงามมากขึ้นมีการเจริญก้าวหน้ามีการพัฒนาหลายสิ่งหลายอย่างจนคุณรู้สึกว่ามันเร็วไปคุณตั้งรับไม่ทันบางคนอาจจะไม่ได้คุ้นชินกับโลกโซเชียล
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเรียนรู้กับโลกโซเชียลหรือบางคนต้องทำอะไรใหม่ๆก็รู้สึกว่ามันยังติดขัดอยู่ยังรู้สึกว่าไม่สะดวกเท่าไหร่
ริต้าเสริมให้แบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าคนที่เป็นราศีตุลดาวประจำราศีของคุณก็คือดาวศุกร์
นะ อืม
ดาวศุกร์ก็คือ12ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะที่ดาวพฤหัสเขาจะย้ายราศีไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เนี่ยเวลาเขาส่งผลมันจะส่งผลเรื่องอะไรบ้างส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความรักเงินทองความสุขสิ่งที่เป็นคุณค่าทางจิตใจสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในหัวใจนั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสก็คือแปลว่าความสุขความสำเร็จความสมหวังความสมบูรณ์จะขยับขยายความรักเงินทองความสุขนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ริต้าเคยบอกไปแล้วว่าช่วง3เดือนนี้สำคัญมากโดยเฉพาะเดือนมีนาคมเมษาแล้วก็พฤษภาจะเป็นหนังตัวอย่างสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเป็นความมั่นคงของปีหน้าเดือนมกราคมในช่วง3เดือนนี้คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในแบบบูรณาการ
อืม อ่า อืม อ่า
ตั้งแต่สัปดาห์ที่3ของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะจะมีสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นขึ้นสิ่งที่คุณตั้งใจตอนนี้มันจะเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นเพราะฉะนั้น3เดือนนี้สำคัญมากจริงๆสำหรับคุณถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในเรื่องเกี่ยวกับสร้างความมั่นคงของคุณเนี่ยบางคนก็ต้องไปมูบางคนก็จะไปมูไปไหว้พระตอนนี้คือสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือสิ่งที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจิตใจคุณไม่นิ่งพอเนี่ยดาวพฤหัสที่แปลว่าความเชื่อความศรัทธาเนี่ยจะส่งผลช่วยคุณได้ไม่เต็มที่
นั่นน่ะสิ
ริต้าบอกเทคนิคแบบนี้กับคุณค่ะช่วงระยะเวลานี้ Big Five หรือว่าดาวใหญ่ๆที่มีผลกับชะตาชีวิตของคุณเนี่ยเวลาเขาย้ายราศีเนี่ยชีวิตเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงของดาวใหญ่คือดาวพลูโตดาวพลูโตกว่าจะครบ12ราศีใช้เวลา248 ปีค่ะเขาจะมีการย้ายราศีในเดือนมีนาคมวันที่23มีนาคมนี้ค่ะเราจะเห็นคนบางคนมีการต้องจบบางคนมีการสละบางอย่างบางคนที่ทำผิดอะไรไว้จะมีการแฉบางคนมีการจบบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่พูดง่ายๆชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนที่สุดแล้วก็ยังจะมีดาวเสาร์อีกดวงหนึ่งดาวเสาร์ก็มีการย้ายราศีสิ่งที่จะเกิด2ปีครึ่งนี้เป็นต้นไปจะเป็นเรื่องเรื่องไหนเนี่ยคือมันจะเป็นเรื่องที่ทำให้ฝันกลายเป็นจริงค่ะเป็นจริงในเรื่องไหนคือแต่ละคนแตกต่างกันไปแล้วก็มันจะเป็นช่วง
อืม อืม
New Moon New Moon แปลว่าการเริ่มต้นใหม่ที่ราศีเมษราศีเมษแปลว่าตัวเองคุณจะสร้างโอกาสใหม่คว้าโอกาสใหม่ opportunity ใหม่ๆหรือว่าโอกาสใหม่ๆดีๆในชีวิตจากความศรัทธาของตัวคุณเองแล้วคุณจะต้องลงมือทำสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้คือมันเป็นช่วงระยะเวลานี้คือความศรัทธาจะนำพาให้เกิดความสำเร็จโดยตัวของคุณเองมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนที่สุดสิ่งที่พูดมาทั้งหมดช่วงที่พีคที่สุดคือช่วง
อืม
23-26 มีนาคมนี้ค่ะ
อืม
จะถึงอยู่แล้วแล้วคนที่สนใจอยากจะไปมูกับลิต้าที่ลิต้าเคยบอกไปว่าจะไปมูทั้งทีจะไปไหว้ทั้งทีคือไม่ใช่แค่ไปเที่ยวอย่างเดียวมันจะต้องไปแบบให้ดีสะเทือนดวงกันไปเลย
เออ
ต้องถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการเวลาเราจะไปแต่ละที่เราต้องดูพิกัดองศาด้วยต้องดูด้วยว่าจะต้องที่ไหนเวลาไหนอย่างไรอันนี้คือสำคัญที่สุดบางคนรู้แค่ว่าที่ไหนดีแต่ไม่รู้ว่าจะต้องวันไหนเมื่อไหร่แล้วว่าจะต้องทำยังไง
อืม อืม
สิ่งนี้คือสิ่งที่มาบอกคุณว่ามูยัน DNA คือประมาณนี้เองค่ะแล้วก็คนที่อยากจะไปกับริต้าเนี่ยรวมแล้วประมาณ 1,600 กว่าคน
เยอะมาก
เยอะมากค่ะแต่ริต้ารับได้แค่30กว่าคนซึ่งตอนนี้เต็มแล้ว
อ๋อที่พูดมานี่คือเต็มแล้วอืม
<laughs> แล้วพูดทำไมงั้นมีก๊อก2ให้ค่ะคือสำหรับคนที่ถามอาจารย์พิมมา
ใช่ไปไม่ได้ลางานไม่ได้4 วันอืมใช
คนที่อยู่ต่างประเทศคนที่ลางานไม่ได้จะทำยังไงได้บ้างก็มีริต้าอาสามูขั้นสุดค่ะคือว่าจะเอาคำนวณดวงชะตาของคุณแล้วเอาแผ่นดวงของคุณไปมูในแต่ละที่ในแต่ละเวลาที่ริต้าไปเลยตามนี้เลย
่ อืม อืม
แล้วก็มีหัวใจมั่งคั่งอันนี้ที่เราใส่กันอันนี้จะเป็นหัวใจมั่งคั่งประจำดาวศุกร์ค่ะแล้วก็ประจำ heart จักระโดยตรงประจำความรักความสุขเงินทองโดยตรงมีสีชมพูแล้วก็สีเขียวริต้าจะเป็นคนเลือกให้ว่าคุณจะเหมาะกับสีอะไรนะคะคือจะเอาเนี้ยเป็นตัวแทนของคุณเนี่ยไปรับพลังงานด้วยแล้วก็จะส่งกลับไปให้คุณที่บ้านไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญคือใน2ปีครึ่งโดยรวมของคุณ2ปีครึ่งที่จะถึงเนี่ยนะคะจะเป็นไปในแบบไหนเป็นภาพรวมของลัคนาราศีของคุณจะเป็นแบบไหนก็คือริต้าจะมีแถมให้ด้วย
อืม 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 ค่ะ อืม อ๋อ ไปต่อกันยาวต่ออีกหน่อยนึง
ใครสนใจอยากไปมูขั้นสุดให้ริต้าอาสามูขั้นสุดให้เนี่ยให้
อืม
@rita by DNA นะคะเพื่อที่คุณจะได้ไปด้วยกันได้เผื่อเดี๋ยวจะไปร่วมด้วยกันได้
จะไปอยู่แล้วนะเออมาเปิดรับวันนี้อ่ะหมดเขตเมื่อไหร่ที่จะรับเนี่ย
หมดเขตวันที่21ค่ะ
วันนี้13แล้วอืม
จะหมดแล้วค่ะถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งที่ริต้าพูดตลอดว่าให้กดไว้ก็คืออย่างนี้แหละค่ะคือคุณจะได้รู้ก่อน
อ่า เอ
บางทีเนี่ยคนบอกทำไมผมรู้ช้าผมเพิ่งเห็นก็เพราะว่าเขาไม่ได้กดนั่นเอง
อ มากดทีหลังด้วยเออ
มากดทีหลังเพราะฉะนั้น กดไว้เลยค่ะพอคุณรู้ปุ๊บเนี่ยคุณรีบติดต่อมาแล้วก็ส่งรายละเอียดมาใครจะไปบ้างก็
อืม
@rita by DNA นะคะแล้วเดี๋ยวริต้าจะจัดการให้ค่ะ
ถามกันมาเยอะจริงๆบางทีก็มีในไทยไหมมีรอบสองไหมหรืออะไรยังไงอ่ะก็ติดตามกันไปเดี๋ยวมาบอก
ติดตามกันไปก็คือถ้าช่วงระยะเวลาสำคัญสำคัญน่ะริต้าจะจัดให้มีแน่นอนแต่ว่าอาจจะรับได้ไม่หมดทุกคนอะไรแบบนี้นะคะใครสนใจก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
@rita by DNA นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ